อายหมอกสวยๆ ยามมื้อเช้าพี่น้อง พามาชม พามาชมพี่น้อง อายหมอกสวยๆ บ้าน Mae ath ยามเช้าๆ พี่น้อง <laughs> Mae ath พามาหาเลาะชมเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้อายหมอก บ่ได้แม่นอายควันไฟเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นควันไฟเด้อพี่น้อง อันนี้อายหมอกสดๆ พี่น้อง หมอกลงพี่น้อง สวยงาม เป็นหมอกเป็นควันส่ำหิมะเลยพี่น้อง หิมะบ้าน Mae ath เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ สวนผักอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่ หมอกควันลง พี่น้อง สวยงามขนาดเลย ผักถืกหมอกก็ชื่นชมพี่น้องเอ้ย ผักถืกหมอกก็ได้ หมอกลงขนาดเลยพี่น้อง Mae ath จะเก็บเอาภาพสวยๆ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มาฝากเด้อพี่น้องเด้อ หมอกลง อายหมอก ฝนตกมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย และเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง มืดเบิดทีบเลยพี่น้องเอ้ย หายใจก็สีฝืดๆ พี่น้อง อายหมอกอายควันพี่น้อง ท้องทุ่งนาก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย นาแคมบ้าน Mae ath เลยย่างออกมาหัดกายก็เลยเห็นหมอก โอ้ย Mae ath ก็เลยถ่ายเอาภาพงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เต็มไปด้วยหมอก ต้นยางต้นนี้ก็สูงๆ พี่น้องนี่ ต้นยางนี่ก็แต่เกิดได้ใหญ่มาผู้ใดเห็นนี่พี่น้องเอ้ย ต้นยางนี่ก็ได้ ใหญ่ใหญ่ สามอุ้มพี่น้องเอ้ย จั่งฮอบ อายหมอกยามเช้าพี่น้องเอ้ย มาชมนำข่อยเด้อพี่น้อง น้ำหมอกใสๆ กะละข้างน้ำหมากจับพี่น้อง งามบ่น้ำหมอกนี่พี่น้อง แฮงขนาดเลย ป่าดงแคมบ้านนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ Mae ath ย่างออกมาทุ่งนานี่ ก็เลยมีป่ามีดงนี่ กกยุงกกยางนี่พี่น้อง มาชมนำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ทาง Mae ath ย่างหัดกายเด้อพี่น้อง นี่ทางนี้ งามบ่พี่น้อง เบิ่งหมอกนำกันเด้อ ออกมาแต่บ้านย่างออกมา ย่างออกมาหัดกายพี่น้องเอ้ย ก็เลยเห็นหมอก ก็ Mae ath ก็เลยถ่ายภาพให้เบิ่งพี่น้อง หมอกค้างใบหญ้าพี่น้อง มาชมนำข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ความสูงพี่น้องเอ้ย กกตาลกกนี้ อยู่ท่งนาเด่นเด้วเลยพี่น้อง นั่นอีกก็ต้นหนึ่งพี่น้อง สวยงามมาก ต้นตาลอยู่ทุ่งนาพี่น้อง หมอกควัน น้ำหมอกตกเย็บๆๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ฝนฝอยก็สิว่าแม่นหยังพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามบ่พี่น้อง สวยงามหลาย งามพี่น้องเอ้ย สิเห็นแบบนี้บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้อง ดนๆ เด้อจั่งเห็น ต้นมะขามอันนี้ก็ได้ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะ Mae ath สิพาไปเบิ่งกกมะขามนี่ หมากบ่หรือบ่ ธรรมชาติยามเช้าๆ วิวสวยมาก ภาพบรรยากาศสวยมากยามเช้าๆ พี่น้อง อากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย ต้นมะขามกำลังป่งใบพี่น้องเอ้ย ป่งใบกำลังดอก ดอกมะขามพี่น้อง นั่นดอกมะขาม อันนี้นะพี่น้อง เอิ้นว่าดอกมะขาม ธรรมชาติงามพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศเช้าๆ โอ้ย สวย สวย สวยงาม สวยงาม อยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทุ่งนา ย่างออกมาหัดกายพี่น้อง เห็นภาพก็เลยถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่ง ใยแมลงมุมก็น้ำค้างตกอยู่พี่น้อง ใยแมลงมุมเด้อพี่น้อง ขาวๆ เต็มทุ่งนานี่ สวยงามบ่ สวยงามบ่พี่น้อง